อลิสมาล็อกเป้าวันลอยกระทงมาที่วัดตะเคียนเขามีออกโรงทานด้วย
ที่นี่สวยนะกระทงเยอะเลยคนเยอะ
ใช่
เดี๋ยวจะปล่อยกระทง
นี่ของหนูอลิสนะคะ
มาจากโรงเรียนเหรอ
ทำมาจากโรงเรียนน่ารักมากลอยประทีปไม่เหมือนใครเลยนะคะเดี๋ยวดูนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอาม่าอลิสมาล็อกเป้าวันลอยกระทงมาที่วัดตะเคียนเขามีออกโรงทานด้วย คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวตามอาม่ามานะเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันอลิสรออยู่ นี่นะคะมีกระทงนะคะแบบเด็กๆน่ารักนะคะจระเข้มีเต่าด้วยนะคะสวยมากเลยแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ คนเยอะมากแล้ววัดติดไฟซะสวยเลยนะคะ วัดแจกโรงทานด้วยค่ะมีก๋วยเตี๋ยวของทางวัดนะคะลิศกำลังรอเอาไอติมอยู่ค่ะ ลิศกำลังจะเข้าคิวเอาไอติมนะคะ ตามมาม่ามาค่ะอาม่าจะไปลอยกระทงก่อนละ อาม่าจะพามาลอยกระทงที่ท่าน้ำเลยเดี๋ยวตามม่ามานะคะจะลงไปลอยกระทงแล้วนะคะอธิษฐานเสร็จแล้วขอพ่อแม่คงคาเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะปล่อยกระทงแล้วนะครับ
อธิษฐานก่อนนะ
ที่นี่สวยนะอาม่าที่นี่ก็
ใช่
กระทงเยอะเลยคนเยอะ
ใช่
เดี๋ยวจะปล่อยกระทง
ถ่ายกระทงอาม่าหน่อยนะ โอ้สวยจังเลยค่ะ กระทงของหนูอลิสนะคะโอเคค่ะ นี่ของหนูอลิสนะคะ
มาจากโรงเรียนเหรอ
ทำมาจากโรงเรียนน่ารักมาก
กล้วยไอติม
ใช่
ปลากินได้
ยอด อาม่าเกือบลืม
นะ
ไม่ได้ต้องจุดมันถึงจะสวยนี่เป็นเทียนค่ะ อันนี้นะคะเป็นทางเหนือลอยประทีปไม่เหมือนใครเลยนะคะเดี๋ยวดูนะคะอันนี้เรียกว่าลอยประทีป
เป็นกะลานะเนี่ย
ใช่ ในนั้นมีเทียนหอม ได้แล้วขอบคุณค่ะสวยมาก เดี๋ยวนะคะ ปล่อยลงเลยปล่อยลงไม่เป็นไรค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
ลองลงกระจุก
ลอยกระทงเสร็จแล้วนะคะ ท้องเริ่มจะหิวแล้วต้องหาของกินของทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูกันเลยค่ะ แสบตา เอ้ยระวังระวัง มีอะไรขายไหมคะ ไม่มีเลย
น่าจะแจกนะ
ไปเอาเลยค่ะอลิสนะคะเขาจะไปเอาสายไหมฟรีนะคะ ไปแล้วค่ะนู่นค่ะอาม่าซื้อนะคะร้านกุยช่ายร้านนี้ก็อร่อยนะคะ ถ้าใครมาเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็มีขายใช้ได้ อันนี้35 บาทค่ะถ้าอย่างเป็นสี่เหลี่ยมก็30นะคะ แป้งกรอบบางอร่อยมากร้านนี้อาม่ามากินตลอด
เดี๋ยวจะลองกู่ช่ายนะครับ ที่มาซื้อมาบ้านปุ๊กนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ อร่อยมาก
วันนี้ทางวัดนะคะทำแจกมาทานฟรีกินก๋วยเตี๋ยวฟรีค่ะ อาม่าก็เลยมาต่อแถวนะคะนี่อาม่าได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะอาม่าจะมาปรุงแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวกินอิ่มแล้วต่อด้วยไอติมแล้วก็อาม่าก็จะกลับแล้วนะคะ โอเคนะคะก็อาม่าก็จะกลับบ้านแล้ววันนี้วันลอยกระทงก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตาม Alice Lock Pao ด้วยนะคะ